โอ้ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ไหนนะแม่ Camel Republic พอครับเดินไปจูงมือแม่ไปลูกไป พอมาทำอะไรวันนี้ อะไรลูกโอ้โหตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรครับ วางลมนะ ตุ้มไป
Throw your hands up if you with it. Drop it.
อันนี้นะคะเราซื้อแพ็กเกจ390
นี่ฮะ
บาท มันจะได้บัตรผู้ใหญ่2ใบ แล้วก็คูปองดาวอีก10ดวงค่ะ เอาไปแลกเป็นอาหารสัตว์ น้องไม่ถึง110เซนไม่เสียนะคะ
ไปเร็วพอครับไป พอนี่ ตามแม่ไปฮะตามแม่ไปเลย ไปเดินไปเลยลูก โหไปทางไหนก่อน อันนี้ฮะมีโซนบอกนี่ small pet small pet dog อะไรเนี่ย mini dance โอ้มีไฟยิ่งด้วย
หรือพี่จะเต้นอ่ะจะเต้นแล้ว
ปึ๊บระวังร่วงนะระวังร่วงนะ อันนี้ เราอยู่ตรง small pet นะเรามาดูสัตว์กัน เข้าไปเร็ว กระต่ายเหรอ กระต่ายไหมเนี่ย มีนกด้วย อ๋อหนูเหรอ โอ้ โหมีอะไร ไปพี่เชอร์มา ตุ้ม นี่น้องอยู่นี่ เฮ้ยตัวใหญ่มากเลยพี่เชอร์ เอาไปเดินตามแม่ไป
อีนี่
ห้ามเคาะห้ามเคาะห้ามเคาะ
กระจกแตกอีนี่พิษ ไอ้นั้นแคสตี้ปะ
นี่ดีครับ พี่เชอร์หน้ามาทางนี้หน่อยลูกนี่ โอ้ยตัวใหญ่นะเนี่ย มีตุ๊กตาด้วยนะครับนี่ ตัวเท่าที่บ้านไหม อันนี้เม่น มีแพะมีไก่ชิวกี้เปล่า ไก่ มีลูกไก่ โอ้โห คนนี้พร้อมเลยนะเนี่ย เหมือนกันเหมือนกัน ไปลูกเออไม่เอาไม่เปิดไม่เปิด ไปพี่เชอร์ให้อาหารกระต่ายแล้ว ดีโห นำทีมโดยพี่เชอร์นะเนี่ย นี่ไงพี่เชอร์เดินเลยกระต่ายได้ไงลูก
หนูก็กินเหมือนกันพี่เขาบอกหนูก็ให้ได้ลูก เขา สัตว์เขารู้สุขภาพดีกว่า
ห้องแอร์ หิวหรือครับ หิวใช่ไหม อย่าไปเคาะหนูนะลูก อ่ะพี่เชอป้อนเลยเอาอะไรป้อนหนู
ยาวไปนะยาวค่ะ
เอาอีกไหม ปล่อยไปเลยพี่เชฟปล่อยลงไปเลย ปล่อยลงไปเลยครับใช่ เก่งจริงเลย ตัวใหญ่มากอ้วนมากเลย
นุ่มใช่
น้องกัดมือนะลูก ปล่อยเลยพี่เชอปล่อยพี่เชอปล่อยเลย พอเขางับพี่ชอปล่อยเลย
มันดูแบบไม่ค่อยเย็น
เอามาห้องแอร์ไม่ร้อน อย่าวิ่งไล่เขาสิลูก เฮ้ยตัวนี้ขาวจั๊วเลยนี่ ไม่เป็นไร แบ่งกันให้พี่เชิญหนึ่ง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  นี่ชอหนูยังไม่ได้กินเลย หย่อนไปเลยหย่อนไปเลยหย่อนไปเลยกินมันไม่ถึงไม่ถึง หย่อนไปเลย อุ้ยหักมันก็สั้นสิลูกเขาก็กัดมือสิลูก
นี่โยนมาที่หนูเลยลูก หนูกินโยนไปเลย เดี๋ยวเขาก็กินเอง
เสียโยนไปเลยครับ โอ้โหเก่งจริงเลย ป้อนกับมือนี่นะ อ่ะเชียร์เต้นให้ดูหน่อย นี่ ไม่เล่นสายลูกไม่เอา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  ไปไหนกันครับ
เราจะไปดูสัตว์ใหญ่กันค่ะ เขาบอกว่าสัตว์ใหญ่จะอยู่โซนนี้
โอ้ดูนู่นคนนั้นเคยมา
อะไรคะ
ไปไหน
ไปไหน
เสมือนเคยมา
เหมือนเคยมาเลยเดินนำไปเลย อ่ะ เป็นไกด์พาไปหน่อยสิ
แต่ว่าเข้าทางไหนเนี่ย
นี่ไง
ไปที่ไหนอะฟ้าให้มันขี่อูฐ
อ้าว
หรือจะเข้าตรงนู้นเหรอ
ก็ทางนี้มันเดินนี่เปล่า ก็เรามาดูอูฐไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ว่านี่มันคือลงไปขี่เลย
ไม่รู้สิจะไปยังไงอ่ะไม่รู้
ไหนอ่ะไหนต้องถือไป
ฮะ
ทั้งหมดเลยค่ะลูกค้า
เดี๋ยวมาเอาก็ได้ เดี๋ยวมาเอาก็ได้
ได้ค่ะได้
อ๋อโอเค ไปนู่นข้างบนลูก
จะไม่มี
ให้จุกเขาจุ่มน้ำนะคะเขาจะได้ดูดได้
พี่โชไม่มีเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มีขวดนมเอาปะล่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ้ย ไป
ตาเดินไปลูก
ไป
แบ่งกันนะ ผัดกัน
ว้าวว้าวว้าว จะโดนหนูเฮ้ย บ้าบ้าบ้าเอ๊ะเอ๊ะ
ไก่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 ตีปีกไง เออ
อ๋อน้องพอจะเอามันก็เหลืออยู่คูปองอ่ะ
ไม่พอมั้ง
ฮะมันจะนี่ไงคูปองใช้ดวงเดียว
เอาไปเลย
นี่เอาว่า
มา ไปแรกมา นี่ตรงนี้ลูกไปไหนครับปลาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอแม่รอแม่ตก เอาลงไปในน้ำดิจุ่มลงไปเลยจุ่มลงไปเลย ไม่เป็นไรจุ่มไปเลย จุ่มลงไปดิพี่เชอร์พี่เชอร์จุ่มงั้นอาหารไม่ออกค่ะ หมดแล้ว ทำไมอ่ะ
ตัวใหญ่ไหมล่ะไม่ใช่ จ่าไม่เห็น
เดี๋ยวก่อนเขาทำให้เขาทำให้ นี่พี่เชอร์
ว้าย
น้องเปียกเลย
แม่นี่ทำเลย อ๋อไม่น่ารักเลยนะตา ทำน้ำกระเด็น
มันไม่ออกเลยนี่
นะ เอาเขย่าเลยให้มันออกมาหมด
ยังไม่มาด่าป่าจับปางไป
เนอะ ไก่ เขย่าไปเลยพี่เชอ เปียกเปียก กระเด็นขึ้นหน้าหมดแล้ว
เหรอ
ใช่
มาดามาแค่ที่จะหลอด
อ่ะลูกนี่ เอามานี่กระทะให้ป้าก่อนอ่ะไป นี่มาทางนี้สิลูกนี่ทางนี้นี่ เอาดิยื่นไปเลยยื่นไปเลยพี่เชอร์ นี่ไม่กัดนี่ยื่นเข้าไปในกรง
มาลาตัวเล็กเลยน่ารักจังพี่เจออย่างเงี้ยลูกมาลาเนี่ย
อืม ไหน อ๋อเออ อ่ะยื่นไปเลยครับ
ไม่สบาย
ให้
อ๋อไม่สบาย
มาล่า
ป่วยต้องมีลาป่วยนะ
ราคาตึงไง
ไก่ไม่แย่งหรอกไก่ไม่แย่งหรอก ยื่นไปเลยลูกไก่ไม่กินไก่นี่นี่กินนี่ พี่เชอร์นี่ให้มาล่านี่มาล่า
นักกี่โมงมา
ไก่ไม่กิน
กินกิน ใหญ่อะ ขานก
อันนั้นเป็ดอาหารเป็ด
นี่มาป้อนลูกนี่ลูกพี่เชอร์ป้อนลูกนี่ นี่ลูกตัวเล็กนี่ ป้อนแม่มันก็ได้เดี๋ยวมันจะได้ไปป้อนลูกมัน
น่ารักเนอะเหมือนกระต่ายตัวเล็ก
อืม
ม้ารออยู่หนูที่เจอไปให้ม้า
นี่เขาเอาหัวออกมาแล้วนี่ เอาเร็วป้อนเร็ว หัวเขาติดแล้วมั้งเนี่ย
จะให้อันนี้ดิ
ไปเขาเถอะปล่อยเขาเถอะปล่อยไปเลยลูกปล่อยไปเลย
ไปน้องเขาให้อาหารเป็ด
แพ้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไปเดินไป
โอ้โหตะกร้าใหญ่เบ้อ
เอาดิหมากินอะไรลูก
หมากินแครอท
ป้อนหมาไหม หมาป๊าป๊าขอแครอทให้หน่อยให้พี่เชอหน่อย มาเร็วมานี่
ว่า
มาสิ
ไม่ดู
พี่เชอเอากล้วยมาเก็บก่อน
Hello hello ตาดาตาตา
กล้วยเดี๋ยวไปให้ตรงนู้นนี่พี่ชอบให้ไหม
Hello baby
ไปเลย
นี่น่ารักตัดผมน่ารักมากเลยสวัสดีค่ะ
หน้าม้าไง
ก็หน้าม้าจริงอ่ะตัดผมน่ารักนะ
ยื่นไปเลยพี่เชอยื่นไปเลย
มาจากบางบ้าน
ยื่นเข้าไปในรูอ่ะ
เออมีบ้านมันใช่ไหมครับ
เอาไม่ถึงยื่นเข้าไปเลยพี่เชอยื่นเข้าไป
มันออกมาจากบ้านมันเหรอ
นี่อย่างนี้ปลาจับนี่
ไอ้หรอ
ไม่ต้องกลัวนี่เห็นไหม
ไอ้หรอ
อ่า
น้องชอ
แล้ว
น้องชอให้เปล่า
เออพี่เชอเก่งมาก
อันเดือ
นี่พา
ตัวของไม่ชอบ
มาทำสีผมด้วย มันยอมให้ทำได้ไงเนาะ
วิ่ง ไปแล้ว
ให้ตัวนี้ตัวตัดผมเนี่ย ยื่นไปเลย
น้องชอให้บ้างเปล่า
ไม่ไปให้ก่อน
เดี๋ยวเอาอะไรลูก นี่ไงยื่นให้หมาแครอทอ่ะ บ๊ายบายดิบ๊ายบาย
ไม่มาจริงจ้า
ไม่บายจิงโจ้อะไรไม่มีจิงโจ้เลยลูก
ไก่ทอดตามมา
ไก่ชอบตามมา
ยังมีผ้าเปียกเปียมา อะไรให้ยาต่อ
เดินไปให้ยีราฟต่อใช่ไหมคะยีราฟอยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงนู้น ไปค่ะ ยังยีราฟเข้าไปค่ะ ไปค่ะยีราฟเลย อันนี้ค่ะ มีไรเนี่ยลองได้อาหารอุ้ยมีเรื่องอารมณ์ยังเอามาที่เปล่า เอามาไม่เอาฮะ
ป้าถือไม้ให้ป้าถือให้ป้าถือให้ป้าถือให้ก่อน
ลองมันบาดนะลองมันบาดให้ป้าถือดีกว่า
ป้าถือก่อนมันแหลม
อ่ะป้าถือไปสองอัน
เดี๋ยวลิงแย่งอาหารนะ ลิงมาแย่งนะ
อ่ะไป let's go
เขาถือให้เดี๋ยวลิงเอาตะกร้าไปเลยนะ
ให้ป้าถือไปเดินไปข้างบนค่ะ
ไปขึ้นข้างบน ไปเร็ว
นี่ค่ะ let's go เหรอคะ
หรือไป อูดมองอยู่ ที่ใครอ่ะที่พี่น้องเหรอ
รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวป๊าป๊ามานะ
เดินทางนี้ลูกเดินทางนี้เดินทางนี้เดินทางนี้
มาช่องนี้ก็ได้ลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณราฟ
สวัสดีคุณนะ ไม่ใช่
นี่ จับไปปลายลูก เออ โอ้ปลาจิ้มให้ปลาจิ้มให้ปลาจิ้มให้ เก็บไว้ให้อูฐบ้างนะ
ลองโดนพี่เชอเอ้ยน้องชอเดี๋ยวโดนพี่เชอ
เก็บไว้ให้อูฐบ้างนะ วิมันเละอ่ะ เดี๋ยวก่อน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  น้องเดี๋ยวปลาจิ้มให้เดี๋ยวเก็บอันนี้นะพอแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวไปให้อูฐนะ ไปพอแล้วพอแล้วให้อูฐให้อูฐอันนี้ให้อูฐ
ชอสู้เขาเร็วมา
เข้าไปใกล้สิครับ
ดึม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  งับ งับเข้าไปแล้วค่ะ
ปลาเก็บไหม
อร่อยปะ
จิ้มมือ
อร่อยปะ
ที่เหลือให้อูฐที่เหลือให้อูฐ
ใช่ เยอะเยอะ อ่ะป๊าป๊า ถ่ายรูปให้
อันนี้พี่เชอร์ป๊าทำให้ป๊าทำให้
อันนี้เราก็มาถึงโซนอูฐกันนะคะ
มีขี้ด้วย
เขา ไหวมีขี้อูฐด้วยเหรอคะ
อ่ะพี่เชอร์
ความ Camel Republic นะคะเราก็ต้องมาหา camel ก่อนนะ camel
ดาวเพชรมีสีดำเลย
อันนี้นี่ครับ น้องให้ไหม
บา
เหลืออันสุดท้ายแล้วน้องเอาไหม เอาไหม
น้องให้ไหม
อ่ะเนี่ยของน้องให้น้องให้น้องให้มั่ง
อ่ะให้น้องซอให้บังน้องซอยไม่ได้ให้
ให้น้องให้มั่ง พี่เชอให้หลายรอบแล้วอ่ะพี่เชอท้องเดินเข้ามากันสิ อ่ะจับด้วยกันจับด้วยกันอ่ะ
โอ
ไป
้ ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วลูกอ่ะไปไป
เดี๋ยวของ เราได้ถ่ายกันไหม
No no no.
ไหนหันมาวันนี้เรามาเที่ยวที่ไหนเนี่ยชอมานี่เร็ว มาเร็วมาเร็ว ตั้มมาบอกหน่อยบอกเพื่อนๆหน่อย ตอนนี้เราอยู่ไหนครับลูก
ไม่ ยา
มาดูยีราฟกันเหรอ
ให้เป็ดเดียวกับเป็ด
ให้ยีราฟกับเป็ดมีอูฐด้วยไหม
มี
มีอูฐด้วยแล้วมีอะไรอีกมีปลาคาร์ฟไหม มีปลาคาร์ฟด้วยเหรอแล้วมีไก่ไหมไก่
มี
ไก่ตัวใหญ่ไหม ไก่เดินตามชอกับเชอใช่ไหม
ใช่
กุ๊ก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 ไงเลยเหรอนี่เลยเหรอกุ๊กกุ๊กเลยโอ้โหอีกอีกเลยเหรอโอ้โห